สวัสดีจ้า เราพบกับเช้าบรรยากาศที่สดใส แสงแดดอันแรงจ้านะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องออนได้เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องออนจะพาไปเยี่ยมสาขาไหน จะไปตะลุยกันที่สาขาไหน ก็อย่าลืมรับชมและติดตามกันได้นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยจ้า ไงน้องออนก็มาถึงกันแล้วนะคะ ด้านหลังน้องออนก็เป็นยะลานำรุ่งสาขาท่าสาปนะคะ ตั้งอยู่ถนนท่าสาปนะคะ เป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างทั้งราคาปลีกและราคาส่ง อยากรู้ไหมคะ ว่ายะลานำรุ่งสาขาท่าสาปเราขายอะไรกันบ้าง ถ้าอยากรู้ตามมาเลยค่ะ ตรงที่น้องออนยืนอยู่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น ตัวอย่างกระเบื้องนะคะ มีทั้งไตรลอนลอนคู่ตาห้าห่วงนะคะ ความยาวสี่ฟุตห้าฟุต ความหนาสี่มิลห้ามิล มีหลากหลายสีนะคะ อยู่นะคะก็จะเป็นถังเก็บน้ำนะคะ ถังเก็บน้ำของเรามีทั้งแต่ขนาด เจ็ดร้อยถึง สองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะมีถังบำบัดน้ำเสียด้วยนะคะ บริเวณที่น้องออนยืนอยู่นะคะ เป็นบริเวณสต็อกสินค้ากระเบื้องตาห้าห่วงนะคะ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจกระเบื้องเกี่ยวกับห้าห่วงนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้นะคะ กระเบื้องสวยทนทานปลอดภัยก็ต้องตาห้าห่วงค่ะ ก็เป็นเชอร่าบอร์ด มีความหนาตั้งแต่ สาม มิลถึง ยี่สิบ มิลนะคะ ขนาดเมตรยี่สองเมตรสี่สามารถใช้ทั้งงานพื้นและงานผนังค่ะ ที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้นะคะ เรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายปูนอินทรีย์นะคะ ปูนอินทรีย์ของเราก็จะมีปูนอินทรีย์แดง ปูนอินทรีย์เขียว ปูนอินทรีย์ทอง อินทรีย์เพชรพัดและอินทรีย์มอต้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจเกี่ยวกับปูนอินทรีย์ก็สามารถแวะเข้ามาเลือกชมสินค้าได้นะคะ นี่นี่คือโกดังยักษ์ใหญ่ของเรานะคะ มีทั้งเหล็กเส้นเหล็กข้ออ้อย ท่อเหลี่ยมท่อแบนและเหล็กรูปพรรณต่างๆนะคะ ที่น้องออนกำลังนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นโซนไม้ฝาเชอร่า มีไม้ฝาเชอร่า ไม้พื้น ไม้พะแนง ไม้คอนวูดความยาวก็ก็จะมีความยาว สามเมตร สี่เมตร แล้วก็จะมีหน้าหกหน้าแปดนะคะ เรื่องปูพื้นนะคะ ปูผนัง ปูห้องนอนห้องนั่งเล่น ของเราก็จะมีขนาด สิบสอง นิ้ว สิบหก นิ้ว และจะเป็นแล้วก็เราก็จะมีกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจกระเบื้องลายสวยๆนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ค่ะ วันนี้นะคะ น้องออนก็พาชมโกดังพอสมควรนะคะ ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่ยะลานำรุ่งสาขาท่าสาปได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องออนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องออนทำคลิปนะคะสำหรับวันนี้น้องออนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย